สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกยุโรปเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ 5 มกราคมที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปกันที่ FA Cup อังกฤษรอบที่ 3 มีกันอยู่ 3 คู่ เบรนท์ฟอร์ดเสมอกับวูฟไป 1-1 ฮะ เกมนี้เจ้าบ้านนำไปก่อนจากนิวมูเป ก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากทอมมี่ดอยฮะทำให้ต้องไป replay กันใหม่สำหรับคู่นี้ ฟูแล่มก็เอาชนะลอตเตอร์แฮมไป 1-0 จากบ๊อบบี้ดีโคโดวาลีด ส่วนสเปอร์ก็เอาชนะเบอร์ลี่ไป 1-0 จากเปโดปอโล ไปดูกันที่โปรแกรม FA Cup ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 6 มกราคมนี้นะฮะจัดเต็ม 19 คู่นะฮะมีวิมเบิลดันเจอกับอิปสวิชโคเวนทรีพบออกฟอร์ดเมสโตนเจอสตีเวเนจมิลวอลพบเลสเตอร์ซันเดอร์แลนด์เจอกับนิวคาสเซิลแบล็กเบิร์นพบกับแคมบริดจ์ยูไนเต็ดกิลลิงแฮมเจอกับเชฟยูเฮาซิตี้พบเบอร์มิงแฮมนิวพอร์ตเคาน์ตี้เจอกับอีสต์ลีดนอริชซิตี้ก็จะเปิดบ้านเจอกับบริสตอลโลเวอร์ พลีมัธก็จะพบกับซัตตันยูไนเต็ดควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เจอกับบอร์นมัธซาแธมป์ตันเปิดบ้านเจอวอลซอร์สโต๊กพบไบรตันวัตฟอร์ดเจอเชสเตอร์ฟิลด์เชลซีเจอเพรสตันมิดเดิลสโบรพบแอสตันวิลล่าเชฟเวนเจอกับทางคาร์ดิฟซิตี้แล้วก็สวอนซีเจอกับมอร์แคมป์ ข้ามไปที่อิตาลีครับกัลโช่เซเรียอานัดที่ 19 เมื่อคืนนี้โบโลญญาก็เสมอกับเจนัวไป 1-1 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยโบโลญญาก็อยู่ที่ 5 มี 32 คะแนน ส่วนเจนัวอยู่อันดับที่ 12 มี 21 คะแนน และเดี๋ยวไปดูกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์นี้นะฮะ 6 มกราคมมี 4 คู่ อินเตอร์เจอเวโรนาโฟรซิโนเน่พบมอนซาและเช่เปิดบ้านเจอกายาลีแล้วก็ซาโซโลพบกับฟิโอเรนติน่าส่วนวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคมมีอีก 5 คู่ เอมโปลีเจอเอซีมิลาน โตริโนพบนาโปลีอูดิเนเซ่เจอกับลาซิโอซาแลนิตาน่าพบยูเวนตุสแล้วก็โรม่าเจอกับอตาลันตา